มาตรา 17 สัญญาจ้างค่ะสิ้นสุดลงเมื่อครบกำหนดระยะเวลาในสัญญาจ้างโดยมิต้องบอกกล่าวล่วงหน้า ในกรณีที่สัญญาจ้างที่ไม่มีกำหนดระยะเวลา นายจ้างหรือลูกจ้างอาจบอกเลิกสัญญาจ้างโดยบอกกล่าวล่วงหน้าเป็นหนังสือให้อีกฝ่ายหนึ่งทราบ ในเมื่อถึงหรือก่อนถึงกำหนดจ่ายค่าจ้างคราวหนึ่งคราวใด เพื่อให้เป็นผลเมื่อเลิกสัญญากันเมื่อถึงกำหนดจ่ายค่าจ้างคราวถัดไปข้างหน้าก็ได้แต่ไม่จำต้องบอกกล่าวล่วงหน้าเกิน3เดือนทั้งนี้ให้ถือว่าสัญญาจ้างทดลองงานเป็นสัญญาจ้างที่ไม่มีกำหนดระยะเวลาด้วย ถ้าจะเลิกจ้างลูกจ้างค่ะต้องบอกกล่าวล่วงหน้าให้ลูกจ้างได้ทราบค่ะก่อนถึงกำหนดจ่ายค่าจ้างล่วงหน้านะคะ1เดือน ยึดวันที่จ่ายค่าจ้างเป็นหลักนะคะบอกล่วงหน้า1งวดการจ่ายค่าจ้างเอาง่ายๆนะคะ สมมุติว่าจ่ายทุกวันที่สิ้นเดือนบอกก่อนวันที่สิ้นเดือนนี้ให้มีผลเลิกจ้างกันหลัง กำหนดจ่ายค่าจ้างคราวถัดไปก็คือหลังสิ้นเดือนหน้าในมาตรา 17 วรรค 3 ค่ะระบุเอาไว้ว่าการบอกเลิกสัญญาจ้างตามวรรค 2 นายจ้างอาจจ่ายค่าจ้างให้ตามจำนวนที่ต้องจ่ายจนถึงเวลาเลิกสัญญาตามกำหนดที่บอกกล่าวให้ลูกจ้างออกจากงานได้ทันทีบางลักษณะงานนายจ้างต้องการที่จะบอกเลิกจ้างทันทีเลยไม่อยากจะให้ลูกจ้างรู้ล่วงหน้าค่ะคือเจตนารมณ์ของมาตรา 17 ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานเรากำหนดเอาไว้ก็คือเพื่อที่จะให้ลูกจ้างได้มีเวลาเตรียมตัวถ้านายจ้างจะเลิกจ้างลูกจ้างมีเวลาเตรียมตัวได้หางานใหม่ มีเวลาเตรียมตัวได้วางแผนชีวิต แล้วก็สามารถทำงานไปแล้วมีค่าจ้างเลี้ยงชีพในระหว่างที่จะหางานใหม่มาทดแทนงานเดิมที่นายจ้างได้เลิกจ้างไป อันนี้ก็คือเจตนารมณ์ของกฎหมายในกรณีที่นายจ้างเห็นว่าถ้าบอกให้ลูกจ้างรู้ล่วงหน้าแล้วจะเสียหายกับตัวเองมันก็จะมีนะประเภทงานนายจ้างก็ต้องการที่จะเลิกจ้างทันทีเลยบอกวันนี้พรุ่งนี้ลูกจ้างก็ไม่ต้องมาทำงานแล้วนะคะมาตรา 17 วรรค 3 จึงกำหนดเอาไว้ค่ะว่าการบอกเลิกจ้างถ้าไม่บอกล่วงหน้านายจ้างอาจจะจ่ายเป็นค่าจ้างให้ ตามจำนวนที่ต้องจ่ายจนถึงเวลาเลิกสัญญาตามกำหนดที่บอกกล่าวให้ลูกจ้างออกจากงานได้ทันทีนั่นหมายถึงว่า แทนที่จะบอกก่อนกำหนดจ่ายค่าจ้างนี้ มีผลหลังกำหนดวันจ่ายค่าจ้างหน้า ก็คำนวณเลยค่ะว่าบอกเลิกจ้างวันนี้เลย และนับไปค่ะจนถึงวันจ่ายค่าจ้างครั้งหน้ากี่วัน คำนวณไปแล้วก็จ่ายเป็นเงินแทนให้ลูกจ้างแล้วลูกจ้างไม่ต้องมาทำงาน ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานเราก็จะเรียกเงินตัวนี้ว่าค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าแทนที่เราจะบอกกล่าวล่วงหน้าไป เราก็จ่ายเป็นเงินแทน ก็เป็นค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าลูกจ้างก็จะได้เงินตัวนี้ไปแต่ไม่ต้องมาทำงานแล้ววิธีการคำนวณค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้านะคะก็จะมีนายจ้างเข้ามาปรึกษานะคะว่าแล้วถ้าเกิดจะ บอกไม่ถูกล่ะจะต้องจ่ายยังไง กรณีจ่ายค่าจ้างนะคะแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าการคำนวณก็จะต้องดูค่ะดูว่าวันที่จ่ายค่าจ้างของเราเนี่ยจ่ายทุกวันที่เท่าไหร่ซึ่งบริษัทแต่ละแห่งนะคะแต่ละสถานประกอบกิจการเนี่ยกำหนดวันจ่ายค่าจ้างไม่เหมือนกัน บางที่ จ่ายทุกอาทิตย์ จ่ายทุกวันศุกร์จ่ายค่าจ้างทุกวันศุกร์ก็บอกก่อนวันศุกร์นี้ให้มีผลหลังวันศุกร์หน้า อันนั้นคือการเลิกจ้างโดยบอกกล่าวล่วงหน้าถูกต้องนะ บางที่จ่ายทุกวันที่15กับวันที่สิ้นเดือนก็บอกก่อนวันที่15นี้ให้มีผลหลังวันที่สิ้นเดือน ก็คือให้มี1งวดจ่ายค่าจ้างเต็มๆค่ะอยู่ระหว่างวันที่เราบอกเลิกสัญญาจ้างกับวันที่มีผลสิ้นสุดสัญญาจ้าง กรณีถ้าเราบอกไม่ถูก ก็จ่ายเป็นเงินแทน จ่ายเป็นเงินแทนนะคะโดยการนับจำนวนวันนะคะตัวอย่างกรณีจ่ายทุกวันที่25ของเดือน ถ้านายจ้างเนี่ยกำหนดจ่ายค่าจ้างทุกวันที่25ของเดือนดูวันจ่ายค่าจ้างเป็นหลักนะคะ เราจะเลิกจ้าง ให้เขา ออกไปทันทีเลยในวันที่25มีนาหรือออกไปทันทีวันที่26มีนา เราก็ต้องบอกเลิกจ้างเขาค่ะก่อนวันที่25มีนา เพื่อตามกฎหมายการบอกกล่าวล่วงหน้าก็คือต้องมีผลหลังวันที่25เมษายน แต่ถ้าเราจะจ่ายเป็นค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าถ้าเราบอกวันที่25มีนาบอกเลิกจ้างปุ๊บ การจ่ายค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าก็จะต้องจ่ายค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าตั้งแต่วันที่26มีนา จนถึงวันที่25มีนาค่ะนับจำนวนวันไป แล้วก็คำนวณเป็นค่าจ้าง ถือว่าเป็นค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าให้กับลูกจ้างแต่มีบางกรณีค่ะบอกผิดไปนิดนึงบอกผิดวันไปนิดนึงค่ะบอกเลิกจ้างในวันที่26มีนา บอกวันนั้นเลยและให้ออกไปเลย แต่วันจ่ายค่าจ้างปกติของบริษัทจ่ายทุกวันที่25ของเดือน บอกเลิกจ้างวันที่26มีนา กลายเป็นว่าค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า ก็จะเป็นวันที่ตั้งแต่วันที่26มีนาวันที่เลิกจ้างใช่ไหมคะลูกจ้างพ้นสภาพไปนะคะจนถึงวันที่25พฤษภา ก็ค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าก็จะเกือบ2เดือนเลยนะคะดังนั้นการคำนวณค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้ากับการบอกเลิกจ้างสัมพันธ์กันค่ะดังนั้นก็ต้องดูยึดวันกำหนดจ่ายค่าจ้างเป็นหลักแล้วก็วางแผนดีๆค่ะถ้าเกิดเราจะเลิกจ้างลูกจ้างเพราะเหตุอื่นที่ลูกจ้างไม่ได้บกพร่องต่อหน้าที่และไม่ได้กระทำความผิดก็ต้องบอกกล่าวล่วงหน้าให้ถูกต้องแล้วก็ คำนวณวันการบอกเลิกจ้างให้ถูกต้องแล้วก็แจ้งล่วงหน้าถ้าแจ้งล่วงหน้าไม่ได้จ่ายเป็นค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าไปให้ถูกต้องนะคะมาในส่วนของค่าชดเชยพิเศษนะคะค่าชดเชยพิเศษตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานกำหนดเอาไว้นะคะก็คือหมายถึงเงินที่นายจ้างจ่ายให้แก่ลูกจ้างเมื่อสัญญาจ้างสิ้นสุดลงนะคะ เพราะมีเหตุกรณีพิเศษที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัตินี้จะเห็นว่ากรณีของการเลิกจ้างค่ะเพราะเหตุที่นายจ้างปรับปรุงกิจการ ตามมาตรา 121 ก็จะเป็นเรื่องของ สิทธิ์ในเรื่องของค่าชดเชยพิเศษก็จะต้องมาดูกันนะลูกจ้างมีสิทธิ์ได้หรือไม่นะคะกับอีกกรณีหนึ่งค่าชดเชยพิเศษก็จะเป็นกรณีที่นายจ้างย้ายสถานประกอบกิจการตามมาตรา 120 ค่ะ เหตุเลิกจ้างเพราะเหตุนายจ้างปรับปรุงกิจการก่อนตามมาตรา 121 ปรับปรุงกิจการในที่นี้ก็คือปรับปรุงหน่วยงาน ปรับปรุงกระบวนการผลิต ปรับปรุงการจำหน่ายปรับปรุงการบริการมีการนำเครื่องจักรมาใช้มีการเปลี่ยนแปลงเครื่องจักรในการผลิตหรือว่ามีการนำเทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้การปรับปรุงเหล่านี้ค่ะตามมาตรา 121 มีผลให้เกิดต้องมีการลดจำนวนคนทำงานลงนะคะถือว่าเป็นการเลิกจ้างเพราะเหตุของการปรับปรุงกิจการตามมาตรา 121 แล้วก็ลดจำนวนลูกจ้างนะคะลูกจ้างก็จะมีสิทธิ์ในส่วนของค่าชดเชยพิเศษ ในส่วนของกรณีของการย้ายสถานประกอบกิจการตามมาตรา 120 ก็ต้องดูค่ะกรณีนายจ้างย้ายสถานประกอบกิจการจากที่เดิมไปทำงานยังสถานที่แห่งใหม่ แล้วก็สถานที่ใหม่เนี่ยหรือว่าสถานที่ที่นายจ้างมีอยู่ก่อนแล้วไม่ว่าจะเป็นสาขาเป็นโรงงานเป็นอะไรก็ตามนะคะที่นายจ้างมีอยู่ก่อนแล้วก็ตามนะคะเมื่อย้ายสถานที่ทำงานของลูกจ้างไปโดยที่ สถานที่ทำงานเดิมค่ะปิดไปและไม่มีการทำงานนะคะอันนี้จะเป็นกรณีของการย้ายสถานประกอบกิจการตามมาตรา 120 สิทธิ์ในส่วนของค่าชดเชยจะเกิดก็ต่อเมื่อการย้ายนี้กระทบ ต่อการดำรงชีวิตอันสำคัญปกติของลูกจ้างนะคะตรงนี้ก็ต้องมาดูนะคะในส่วนของค่าชดเชยพิเศษเช่นเดียวกันนะคะซึ่งอัตราค่าชดเชยพิเศษก็จะคำนวณแตกต่างกันไปมาพูดถึงในเรื่องของกรณีของการเลิกจ้างเพราะปรับปรุงกิจการก่อนนะคะ กรณีของการเลิกจ้างเพราะปรับปรุงกิจการตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานนี้นะคะก็ต้องเป็นเหตุให้นายจ้างต้องลดจำนวนลูกจ้างลง หน้าที่ของนายจ้างค่ะในการปรับปรุงกิจการนายจ้างจะต้องมีการแจ้งวันที่เลิกจ้าง เหตุผลของการเลิกจ้างแล้วก็รายชื่อลูกจ้างที่จะเลิกจ้างโดยแจ้งต่อพนักงานตรวจแรงงานแล้วก็ นอกจากแจ้งพนักงานตรวจแรงงานแล้วก็ต้องแจ้งลูกจ้างด้วยค่ะที่จะเลิกจ้างค่ะโดยแจ้งล่วงหน้าไม่น้อยกว่า60วัน อันนี้กฎหมายระบุเอาไว้นะคะเป็นหน้าที่ของนายจ้างนะคะในการแจ้งการเลิกจ้างเพราะเหตุปรับปรุงกิจการ กรณีถ้านายจ้างไม่มีการแจ้งให้แก่ลูกจ้างที่จะเลิกจ้างล่วงหน้าหรือแจ้งล่วงหน้าน้อยกว่าระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดเอาไว้60วันตามมาตรา 121 นอกจากลูกจ้างจะได้รับค่าชดเชยตามมาตรา 118 แล้วนะคะนายจ้างยังต้องจ่ายค่าชดเชยพิเศษแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าแก่ลูกจ้างเท่ากับค่าจ้างอัตราสุดท้ายของลูกจ้างนะคะ60วันหรือเท่ากับค่าจ้างของการทำงาน60วันสุดท้ายสำหรับลูกจ้างที่ได้รับค่าจ้างเป็นผลงานโดยคำนวณเป็นหน่วย ถ้านายจ้างจ่ายค่าชดเชยพิเศษแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าแล้วให้ถือว่านายจ้างมีการจ่ายสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าตามประมวลกฎหมายแพ่งแล้วด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการแจ้งล่วงหน้ากรณีของการปรับปรุงกิจการแล้วมีการลดจำนวนลูกจ้างแล้วเลิกจ้างลูกจ้างไป
กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน